ทุกคนถุงกอล์ฟถูกมากอ่ะใบละร้อยเหล็กอันละสิบบาทวันนี้จะไว้ไว้ถ่ายงานเราละ นี่อันนี้จะได้กล้องวิดีโอไว้ถ่ายงานนะครับ เนี่ยชุดลำโพงเก่าๆเนี่ยยังใช้ได้นะครับเนี่ย เนี่ย เสียงโคตรดีอ่ะ
โอ้
โอ้ใบนี้เท่อะ
แต่หนักมากเลยนะ
เออโหย
เนี่ยเสื้อพละ
ของใครอ่ะมิยุโกะเหรอ
มิกะ
อ๋อมิก้า
ค่ะตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะซากุระโกดังมือสองญี่ปุ่น เป็นของมือสองต่างๆมีทุกอย่าง everything จะเป็นชามกระเป๋า ที่เราได้กระเป๋าครั้งที่แล้วนะคะเราไม่ได้ถ่ายแต่ว่าเรามาได้กระเป๋าเดินทางนะคะ ล้อลากหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ไปดูกันว่ามันจะมีอีกเปล่า โอ้ถุงกอล์ฟเพียบเลย
นี่วันนี้เราจะ มาเอาถุงกอล์ฟกันครับ
นั่นกระเป๋าอยู่ตรงนั้น วันนี้เราจะมาถุงกอล์ฟเดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกระเป๋าที่เรา ได้ไปครั้งที่แล้วก่อนมันจะประมาณไหน
คราวที่แล้วมีแค่ใบสองใบเองคราวนี้มีเพียบเลย่
ใช อุ้ย
อุ้ย
อันนี้มันแบรนด์ของแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเอลลิสปะ
เออ
มีแบรนด์เลยนะเนี่ย
ยังลื่นอยู่ไหม
ก็ลื่นอยู่นะ แต่หนัก
<laughs>
เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบว่า
อลูมิเนียม
พลาสติกเออพลาสติก
อันนี้มันเป็นโครงอลูมิเนียมนะครับ
เออโครงอลูมิเนียม
อย่างที่เคยเอาไปคราวที่แล้ว
เนี่ยไซส์นี้เลยที่เราได้ไปแต่ว่าไม่ใช่แบรนด์นี้นะ แบบยังดีอยู่เลยอ่ะ นี่ดูข้างในดิ
อันนี้เขาแถมปะ
แถมแถมขยะ โอ้โห มาจากญี่ปุ่นจริงๆนะเพราะว่ามีแต่ ตั๋ว ตั๋วอะไรไม่รู้ แต่ข้างในยังดีอยู่เลยอะ เนี่ยผ้า ก็เป็นแบรนด์
ดูฝั่งเดี๋ยวฝั่ง
แบรนด์ของเขานะ
นี่มีตะข่ายตะเคย
อืม มีติดอย่างงี้
เราเคยได้กระเป๋าเดินทางจากที่นี่ไปนะครับ แล้วก็ไปทำความสะอาดนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยดูกลับไปย้อนดูคลิปเราได้นะครับ กระเป๋าเดินทางใบละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
อันนี้ก็ไม่รู้เครื่องดนตรีอะไรนะครับ ของญี่ปุ่น
เขาเรียกไม้อะไรนะ
ไม้เบสบอล
ไม้เบสบอล อุ้ย
อันนี้ก็เป็นโซนพวก
วิยะ
กีฬานะครับ พวกอะไรเขาเรียกอะไร เอฟโดมิเนเซอร์อะไรต่างๆนะครับ ถุงกอล์ฟว่า คือวันนี้เราจะมา เนี่ยหาถุงกอล์ฟพวกนี้ไม่รู้ว่าขายใบเท่าไหร่นะครับ
เป็นน้ำอ่ะไว้วิ่งเทรล
โหยังดีเลยสภาพ
เออ นี่ใส่น้ำตรงนี้
อืม เดี๋ยวเรามาถามน้องกันดูนะครับน้องครับ ถุงกอล์ฟนี่มีแยกขายเป็นเอาถุงอย่างเดียวปะ
พี่เก่งพี่เก่ง ถุงก๊อฟนี่เขาขายเป็นแบบแยก
เอาแต่ถุงกอล์ฟได้ไหม
อ๋อได้
มันมันใบเท่าไหร่อ่ะ
เออร้อย
ใบละร้อยไปไปเลือกดูได้ใช่ปะ และและเหล็กอ่ะพวกเหล็กชุดเหล็กตีกอล์ฟไม้กอล์ฟอะไรพวกเนี้ย
ไม้จะไม้ละสิบบาท
สิบบาทอ๋อเลือกดูได้เลยใช่ไหมโอเคครับขอบคุณครับ ทุกคนถุงกอล์ฟถูกมากอ่ะใบละร้อยเหล็กอันละสิบบาทเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเราจะได้อันไหนบ้าง โคตรถูกถุงกอล์ฟว่าใบละร้อยเหล็กอันละสิบบาทมาได้นะมาดูได้
อุ้ยมีเครื่องเครื่องออกกำลังกาย
เนี่ยใบละร้อย
อาดิดาส
เดี๋ยวอาจจะได้ได้ได้เหล็กกลับไปด้วย
อุ้ยอันนี้สวยอะแก
มันมีเหล็กบางอัน
พี่จ่านี้สวย
นี่ก็วินเทจวินเทจนะครับ
เออเป็นแบบหนัง
คือวันนี้ที่เรามาเนี่ยคือเราจะมาถุงกอล์ฟแน่นอนเราต้องเอาแบบหนังเพราะมันทนกว่าเพราะเราได้ถุงผ้าไปมันไม่ค่อยทนเดี๋ยวเรา
หนังแท้ด้วยนะเนี่ย
มาดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะได้แบบไหนครับ
อันนี้อันนี้ เทเทเทเมดเทเลเมด
TaylorMade นะครับอันนี้ก็เป็นแบรนด์แยกออกมาจาก
เออ
Adidas นะครับทำกอล์ฟโดยเฉพาะนู่นข้างในข้างในสีเหลือง
อาดิดาสก็มี
สีเหลืองไหมนะ Nike Golf นะครับ
อุ้ยอันนี้สวย
แต่บางอันมันก็ไม่มี cover cover ก็คือที่ที่มันปิด
ที่ครอบ
ใช่มันที่ครอบอย่างเงี้ยมันจะแบบ
ข้างบน
สภาพอย่างเงี้ยครับเราก็ดูแบบสภาพดีๆหน่อย
แบรนด์อะไรไม่รู้อะ
เราก็ได้มาแล้วนะครับ หนึ่งร้อยบาท แต่ไม่ได้เหล็กนะเอากระเป๋าอย่างเดียว นี่ ของมารูแมนนะครับ รู้สึกว่าตัวนี้มันจะเป็นแบบว่าวินเทจวินเทจ
Made in Japan ด้วย
นี
มันจะเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นเขาเองอะ
่ Made in Japan เลยนะครับตัวนี้
แต่หนังแท้นะ
รู้สึกว่ามันจะเป็นแบบว่าหนังแท้ครับออกคลาสสิกคลาสสิกแล้วก็เลยเอาอันนี้ สภาพมันดีสุดแล้วใบละหนึ่งร้อย
เพราะถ้าเป็นหนัง พี ยู อายุขนาดนี้ลอกหมดแล้วนะ
ข้างในมันจะเป็นแค่สามช่องนะครับแต่เขามีไอ้นี่ให้ไอ้ที่เก็บไม้ไว้ให้แยก
อืม เฮ้ยเบา ตอนยังไม่มีไม้ก็เบา
อืม โอเคเราได้ใบนี้แหละ หนึ่งร้อยบาท ได้แล้วนะครับหนึ่งก๊อปหนึ่งใบ ต่อไปแล้วก็จะไปดูอะไรต่อ ดูเรื่อยๆ
หลังจากที่เราได้ไม้กอล์ฟแล้วนะครับ เราก็จะไปเดินดูเลือกของต่างๆนะครับ ที่นี่มีของให้เลือกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาต่างๆนะครับ ก็เขาจะแบ่งเป็นโซนนะครับ โซนของเก่าของใหม่นะครับ เค หนึ่ง เค สอง เค สาม นะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันนะครับ ตามอายุของสินค้านั้นๆครับ
ไหนได้อะไรมาดูดิ <laughs>
หมวกก่อสร้างอุ้ย จ้ามีกล้องวิดีโอแบบนี้ด้วยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้น นี่ก็ พวกชิ้นเล็กๆน้อยๆอย่างนี้เขาก็จะชั่งน้ำหนักนะครับ ตามโซน ว่าโซนนี้กี่บาทกี่บาทนะครับ ก็จะเป็นตามโซนไปเรื่อยๆเยอะครับที่นี่เยอะของเยอะ มาดูว่าอะไรแบบอ่ะอันนี้ก็โซน เค สอง นะครับเขามีป้าย เค สอง ราคาเท่าไหร่ เนี่ย นาฬิกาเงี้ยสวยนะครับวินเทจมาก วันนี้จะไว้ไว้ถ่ายงานเราเหรอ นี่อันนี้จะได้กล้องวิดีโอไว้ถ่ายงานนะครับ
มันดูยังไงอ่ะ
มันต้องไอ้นี่มันต้องมีแบตมันถึงจะมองเห็นใช่มันต้องมีแบตมันถึงจะมองเห็น
มีจอวะ
อ่า จากที่เราใช้ GoPro เราก็จะมาใช้กล้องอย่างนี้นะครับในการถ่ายงาน
ได้เหรอวะ
<laughs>
อุ้ยมีฟิล์มให้ด้วยอ่ะ
อันนี้ก็
กล่องใส่ฟิล์ม
ฟิลเตอร์
เนาะ
ฟิลเตอร์ติดหน้ากล้องนะครับอันนี้ม้วนวิดีโอ
โคตรเก่าอ่ะ ถ้าเด็กรุ่นนี้ไม่เห็นแบบนี่คืออะไรอ่ะ
เนี่ยชุดลำโพงเก่าๆเนี่ยยังใช้ได้ครับเนี่ย เนี่ย เนี่ยตัวเนี้ย
บรรจงวาดฝัน ให้งดงามเหมือนเก่า
เสียงโคตรดีอ่ะ
สุขเกิดเพียงเรา
เขาขายเหรอ เขาอาจจะเอาของร้านเขาเปล่า
ทุกภัยโจมดี
ฟังเสียงฟังเสียง
เพียงแค่ตรงนั้น
เนี่ย
ก็เลือนลางทุกสิ่งเพราะความเป็น
เฮ้ยนี่กระเป๋าใส่กล้อง
ในใจ ที่เธอเคย
โอ้
โอ้ใบนี้เท่อะ
แต่หนักมากเลยนะ
เออโหย
ซากุระโกดังมือสองญี่ปุ่นนะครับ ก็ยังมีสินค้านะครับให้เลือกอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นอันนี้นะครับ กระเป๋ากล้องนะครับโอ้โหมีเยอะแยะให้เลือกมากมายเลยนะครับ ทั้งเก่าเอ่อทั้งใหม่นะครับ สภาพดีนะครับ แล้วก็โซนเสื้อผ้านะครับ มีเยอะแยะมากมายเลยเสื้อผ้านี่ก็ส่วนมากก็ชั่งกิโลนะครับรองเท้านะครับ แบรนด์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไนกี้นะครับ ไม่ว่ารองเท้าวิ่งรองเท้าฟุตบอลมีหมดนะครับ
เสื้อเอซิด เสื้อพละ
ยังสภาพดีเลยครับอันนี้
เนี่ยเสื้อพละ
ของใครอ่ะมิยุโกะเหรอ
มิกะ
อ๋อมิก้า
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ร้านซากุระโกดังมือสองญี่ปุ่นนะคะนี่ก็จะเป็นพี่เจ้าของมาแนะนำนะคะโปรโมชั่นที่มีอยู่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สวัสดีค่ะ ใช่ ถ้าตอนนี้โซนเสื้อผ้านะคะก็จะมีเสาร์อาทิตย์อะค่ะจะลด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือซื้อเท่าไหร่ก็ได้ลด
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เลยนะคะแล้วก็ทุกๆวันพุธค่ะเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นยาวเดรสยาวอะไรแบบเนี้ยคือลด
อืม
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะแล้วก็ที่ร้านนะคะถ้าเป็นส่วนของสินค้าประเภททั่วๆไปแบบเนี้ยค่ะก็จะอ่าสองอาทิตย์แรกจะแบบว่าเป็นของที่มาใหม่เนาะสินค้าก็จะแบบราคาค่อนข้างจะสูงนิดนึงแต่ว่าคุณคุณภาพยังดีอยู่แล้วก็จะลดราคาทุกวันค่ะหลังจากนั้นประมาณสองอาทิตย์ก็จะลดราคาทุกวันทุกวัน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม แต่ว่าสินค้านี่คือแบบว่ามาลง เรื่อยๆทุกอาทิตย์เลยใช่ไหมคะ
เอ่อเดือนละครั้งค่ะ
เดือนละครั้งก็คือลงลงใหม่เดือนละครั้งนะคะ
อืม
แล้วก็เสื้อผ้าเนี่ยคราวที่แล้วเรามายังไม่มีเยอะเท่านี้นะอันเนี้ยก็คือว่ามีเพิ่มมาเยอะให้เลือกเยอะมากลดสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย
อืม
ใช่ค่ะเติมของทุกวันค่ะเพราะว่า
ค่ะ
อืม
อ๋อ
มีอยู่ในสต็อกประมาณหมื่นกิโล
อ๋อ
ใช่ก็จะเติมทุก
อืม
อันนี้ก็คือแบบว่าเอ่อทั้งหมดอะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นช่างกิโลใช่ไหมคะ
วันประมาณห้าสิบ ใช่ค่ะเป็นช่างกิโลหมดเลย
อืม พอดีวันนี้มาดูถุงกอล์ฟนะคะถุงกอล์ฟร้อยเดียวอะอันละร้อยเดียวคือแบบถูกมากแล้วก็เป็นแบรนด์เป็นแบรนด์ด้วยนะ Adidas Callaway อะไรก็มีหมดเลย ก็ยังไงก็เดี๋ยวฝากทุกคนนะคะมานะคะซากุระโกดังมือสองญี่ปุ่นนะคะอันนี้คืออยู่เส้นเขาเรียกว่าเส้นอะไรคะถนน
อ่าริมถนนพุทธสาครค่ะ
ริมถนนพุทธสาคร
ใช่เปิดทุกวันค่ะสิบโมงถึงสองทุ่ม
ค่ะ จะเป็นฝั่งที่เข้าขาเข้ามหาชัยเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
ค่ะยังไงสังเกตซ้ายมือนะคะเพราะว่าป้ายอาจจะแบบป้ายใหญ่นะแต่ว่าต้องค่อยๆแบบว่าไอ้นี่ค่อยๆชะลอรถมา
มัน สังเกตปั๊มปตท
ค่ะเอาโอเคสังเกตปั๊มปตท
สังเกต ป้าย เค เอฟ ซี
ใช่ถูกต้องถูกต้องใช่ค่ะ
อ่าป้ายเค เอฟซีถ้าเห็นป้าย เค เอฟ ซี ก็ซ้ายมือเลี้ยวเข้ามาได้เลย
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากนะครับร้านซากุระโกดังสินค้ามือสองญี่ปุ่นไว้ด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับช่อง wanpapai นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วครั้งต่อไปนะครับช่อง wanpapai จะพาไปเที่ยวหรือว่าพาไปแนะนำสถานที่ไหนก็อย่าลืมติดตามกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ